เดี๋ยวลุงจะพาเข้าจุด จุดที่แบบ ยากที่สุดนะทุกคนที่แบบ หายากที่สุดเออที่ลุงคิดค้นมาเองเลย ไม่มีใครตามทันแน่นอน จุดนี้นะครับ เฮ้ยมันมาแล้วเร็วเลยอย่าให้มันรู้ว่าเราเข้ายังไง เอา มันมาแล้วมันมาแล้ว ซ่อมก่อนซ่อมก่อน ปึ๊บ เนี่ยหลุดอีกแล้วอ่ะทุกคน รหัส รหัสอะไรอ่ะ เร็ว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 ลงรีบเข้ารีบเข้า ใครดูคลิปลุงก็จะเข้าเป็นนะทุกคนนะ ปึ๊บปึ๊บเอ้าทำไมมันไม่เลี้ยววะ มาแล้วเร็วอย่าให้มันเห็น ทะลุเข้ามาแล้วโอ้โห ไปซ่อมรถก่อน เดี๋ยวลุงจะหลอกมันรอบนึง เดี๋ยวไปมาใหม่ไปมาใหม่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้า เข้าตรงนี้ ปุ๊บ อุตส่าห์ อุตส่าห์เข้าจะได้อยู่แล้ว อยู่ตรงนี้ตำรวจแม่งตามไม่ได้หรอก เห็นไหม นี่คือจุดจุดนี้แหละที่ลุงบอกนะครับ เดี๋ยวลุงจะขอ ครับ บอกว่าคัท ขอรถหน่อยลุง <laughs> ขอรถอีกแล้วอ่ะลุงกำลังเร่งหนุกหนุกเลยอ่ะยังไม่มีเวลาทำรถให้เลย ผมเองคนที่ บอกขอรถในใน TikTok แก้ว อ๋อ นี่มาตึกนี้เลย ความลับของตึกนี้นะครับ เราก็เหินตรงนี้ก็ได้นะทุกคนเนี่ยจริงๆนะเหินไม่ไม่ได้เดี๋ยวมันเตี้ยไป ไปเหินอีกตึกไปเหินอีกขั้นหนึ่ง นี่เหินไปเลย เหินไปเฉียงเฉียงอย่างเงี้ยทุกคน เฉียงไปขวาหน่อย ถึงแล้ว เอ้าเลย โอ้ยตัดขึ้นมาได้ตัวเอ้ย เต็งเลย เอาโอเคก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะเออ ก็มาจกปูนแล้วก็มา หาจุดเหินแบบให้น้องๆลองหาดูกันนะครับ เออ โอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ลุงด้วยนะครับผม ลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ let's go.